ถ้าไม่มีผมขอแจ้งตำรวจนะครับ
มีแน่นอนครับ
ถ้าเอาเงินให้ผมอ่ะผมจะเงียบทันที โอเคครับจอดละ
ฮัลโหล
น้ำมันหมดไอสัตว์ เฮ้ย ทักลี่ซีเวียเสร็จยัง ทักลี่ เฮียนี้หยิ่งนะไอสัตว์ เฮ้ยวันนี้ผมยังไม่ได้เทสลำคอเลย <coughs> ทุกคนพร้อมกันยัง <coughs> Ready สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณรถออกขึ้นมาไม่ได้ครับลงหน่อยเร็ว
อ่ะ ขอบคุณ
ฮัลโหล
GZ ด้วยนะครับทูทูขอบคุณครับ
เอาคุณลุง ครับเอารถลงหน่อย
อะไรนะพ่อหนุ่มน้อยสุดหล่อ
เอา รถลงจากพื้น
ฮะ
ปูนดีๆหน่อยครับ
อะไรอ่ะ
มันเอาจอดตรงนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เขามีกฎห้ามจอดคุณลุงจะโดนปรับนะทั้งนั้นอ่ะ
ผมขอกดหน่อยครับ กดข้อไหน
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม
พอดีผมไม่ได้อัปเดต
โอเคสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมรายละเอียดให้
ขออัปเดตก่อนแล้วผมจะทราบ มันมีกฎข้อนี้ด้วยหรือ ท่านขุน
ใช่แล้วแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม อ่านรายละเอียดให้เลย พี่หอม ไอเรื่องรถเนี่ย มันอยู่ตรงไหนวะพี่ กว่าจะหาเจอลุงก็น่าจะไปแล้วล่ะ
ไม่มีขอ ถ้าไม่มีผมขอแจ้งตำรวจนะครับ
มีแน่นอนครับ มีแน่นอน
ผมขอแจ้งแดนนี่นะ ข้อหามั่วในกฎ ถ้าเอาเงินให้ผมอ่ะ ผมจะเงียบทันที ได้ เพื่อนโดนอุ้มหมอผมปล่อยแม่งไปก่อนเลยไอ้เหี้ย ให้กูได้เข้ามาแบบว่าสูดบรรยากาศ สักนิดนึง
แน่นอนครับคุณลุงรอสักครู่
เดี๋ยว FiveM ก็เป็นข่าวแล้วผมว่า
JK เขากิจกรรมอยู่ไม่ใช่หรอ ทำไมคุณลุงไม่ไปกับเขาเหรอครับ หรือว่า ไม่จำเป็น
อะไรนะครับ
JK เขาเล่นกิจกรรมอยู่ไม่ใช่เหรอฮะเจเทพอ่ะ
กิจกรรมอะไรครับ ใช่หรอ
ใช่ครับวันนี้ JK กับ อาวารอนไงก็กำลัง
อาบรอนคือแก๊งอะไรอ่ะ
แก๊งหนึ่งในประเทศนี่แหละครับ
อ๋อเหรอครับโอเค
ลุงไม่ไปช่วยเขาเหรอเอ๊ะ
ว่าแต่ผมจะมาเอารถนี่ไง S15
อ๋อนู่นไงติดต่อทางนู้นเลยครับนู่น
ไหนอะ
เออ
เดินไปให้หน่อยได้ไหมครับ มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน อันนี้
ครับ
เอาไปครับเดินไปให้หน่อย
โอเค
<coughs> ครับ
คนลุงเอารถลงก่อนเอารถลงก่อนมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ไม่ขอกฎก่อนครับถ้าไม่มีกฎผมไม่ลงแค่นั้นแหละ
ว่าไงนะพี่หอมพูดมาดิ
เป็นกฎข้อที่28นะครับ
กฎข้อไหน
ผมขอดูได้ไหมครับ
ข้อ 28ครับดูได้ดูได้
ถ่ายรูปให้ดูหน่อย
คุณลงเบอร์อะไรครับ
ถ่ายเบอร์จะ หนึ่งไม่ใช่869615 869615ครับผม เฮ้ยทำไมเงินกูมีในบัญชีล้านหนึ่งวะเนี่ยเอาพี่โนให้มา เมารถครับ ฮัลโหล แอดมิน
แป๊บนึงครับลุงเดี๋ยวตามช่างให้ครับ
อ้าว
ผมไม่ใช่แอดมินครับลุง
อ๋อไอสัตว์สีเสื้อแล้วใช่เชียว
<laughs> ลุงรับรถคันไหนครับลุง
S15 ครับ
อ๋อผมเห็นมาจอดนานแล้วลุงหายไปไหนแล้วไม่รู้ ลุงครับลุงครับผมมีอะไรจะเตือนหน่อยครับลุง
ครับว่าไง
รถ
นี่โคตรแรงเลยพี่สิงห์
รถประมูลโดนจำกัดความเร็วแล้วครับตอนนี้
พี่สิงห์โคตรแรงเลย
ลุงสวัสดีครับ
ฮะ
ใช่รถผมแบบอืดเป็นเต่าเลยครับเนี่ยลุง
ทำไมมันจำกัด
พี่
ไม่เต่า
ความเร็วคืออะไรอ่ะ
ไม่เต่า
หน้าหน้าเมื่อยยูกิอะ
ไม่เขาจะ นายกเขาจำกัดความเร็วรถครับลุงให้ประมูลวิ่งแค่260
เต่าพี่สิงห์แรงเนี่ยขับสองก็แรงงอแล้วเนี่ยก็แรง
ไป airdrop กันพี่ไป airdrop
เอาไปแล้ว
โอเคครับโอเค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  เอารถบัส มาชิโมงไหน
โอเค
โอเคครับจอดละ
<laughs> เดี๋ยว มันเป็นพื้นที่ทีซีเหมือนกัน
อ่ะ อ้าวในกฎไม่เขียนบอกนี่ เดี๋ยวผมอ่านกฎแป๊บนึงผมว่าผมอ่านเคลียร์นะห้ามขับรถ ทุกชนิดขึ้นมาบริเวณพื้นปูนหรือคอนติเนนทัลถูกปรับ50,000อ่ะมันไม่ใช่พื้นปูนมันพื้นหญ้าครับผม
โอเค
เฮ้ยเอ้ยเร็วๆดิกูจะไปแล้วเนี่ยกูจะไปหาเพื่อนแล้วเนี่ย
มี 1 ล้านเล่นบาคาร่าได้10 ล้าน
ลุงครับเงินนี้ผมให้พี่ชลิปไปใช่ไหมครับพี่ชลิปโทรมาบอกนะครับเรื่องรถ
อ่าใช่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 
เรื่องโอเคครับผม
ใช่ครับ เท่าไหร่อ่ะ
อีกสักครู่
อ่าก็ที่ติดลุงอยู่คือ 79วันที่
ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
15ผมจะให้ลุงเต็มที่ก็คือ50 ล้านแต่ถ้าน้อยสุดก็คือ40
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
แล้วก็สิ้นเดือนอีกที่เหลือครับลุง
งั้นจ่ายผมมาเลยก็ได้ครับ 1187ครับ
ไม่ มันจะยังไม่ใช่ลุงครับลุงตอนคือเหมือนวันที่15ครับวันที่ 15
อ๋อโอเคโอเค
จะบอกพี่ชลิปไปแล้วครับ
โอเคโอเค
ครับ
กรีดรับไปเลยก็ได้แล้วใส่เสียงพวกแฮกเกอร์อะไรเงี้ย
ใช่เอาเสียงนี่แหละเอาเสียงมาแต่งเลย
ใช่เหรอก๊อปเขาเลยเห
จบ
คุณลุง
รอ
ครับ
จบเลย
เอางี้ เอางี้ครับ บนพื้นตรงนั้นอ่ะจอดได้แต่ถ้าคุณลุงเหยียบปูนอีกครั้งหนึ่งปรับแล้วนะครับ
อ่า อ่าก็เอาอยู่กันละอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวผมพาเอา
โอเคเดี๋ยวผมจะรอดู
โอเค
โอเค
เอาเฮียเก็อีหาย เฮียนี่คาใจเนี่ย เมื่อไหร่รถผมจะได้เนี่ย
ไม่ขยับ ให้รู้แล้วสนามเบียร์คนเดียวครับ
อุ้ยได้ไงรถ S15 ไอ้เหี้ยใช่หรอ เยส แล้วมันเอาลายออกได้ไหมเนี่ย เฮียคาบูแดดไอ้สัตว์ เฮียของฮาน แต่ว่าครับ
ฮั่นแน่
ผมไม่อยากเอาลายอ่ะไม่เอาได้ไหม
ออกได้ปะวะ